หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ให้ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ผ่อนคลาย ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ หยุดใจนิ่งอย่างเบาๆ สบายๆ จะตรึกระลึกนึกถึง ดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างสบายๆ ถ้านึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หยุดใจนิ่งเบาๆ วางเบาๆ สบาย ถ้าเราฝึกกันทุกวันทำใจคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่7ฝึกกันทุกวัน ปรับกันไปเรื่อยๆเราก็จะคุ้นเคย กับการวางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 แล้วใจมันก็จะนิ่งนิ่งง่ายขึ้น นิ่งง่ายๆ แต่เดิมฝึกใหม่ๆก็มีความฟุ้งอยู่ มากบ้างน้อยบ้าง แต่พอเราฝึกไปบ่อยๆความฟุ้งนั้นมันก็จะหมดไปเอง แต่ก็จะเหลือก็แค่ความตั้งใจมากเกินไป ซึ่งทำให้เกิดอาการตึงเครียดที่ระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ตอนนี้เราก็ต้องผ่อนคลาย ทบทวนหลักวิชา ถ้าตั้งใจมากเกินไปมันก็ตึง ถ้าหย่อนเกินไปมันก็เผลอ แล้วก็ปรับเอาให้มันพอดีพอดี พอดีสังเกตดูที่เราพึงพอใจ แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม มันจะเกิดความพึงพอใจ ว่าจะต้อง วางใจอย่างนี้หยุดใจอย่างนี้ อยู่นิ่งๆอย่างนี้ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลอะไรเลย ปล่อยอย่างนั้นไปเรื่อยๆ ใจมันก็จะนิ่งเข้าไปเนี่ยนิ่งขึ้นนิ่งขึ้น นิ่งนุ่มเบา ถ้าถูกวิธีมันก็จะโล่งตัวโล่ง โปร่งเบาสบาย สบายในระดับที่เราเกิดความพึงพอใจ ทำให้ กระตือรือร้นที่จะนั่งในรอบต่อไป แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม นั่นแปลว่าเราทำถูกหลักวิชาแล้วแหละ ที่เราก็รักษาความนิ่งนั้น ให้นานขึ้น ให้แน่นขึ้น เข้าไปสู่ความนิ่งนี้บ่อยๆ ทำบ่อยๆมันก็จะนิ่งได้ง่ายขึ้น พอใจมันหยุด ถูกส่วนเข้า เราจะรู้สึกว่าเราในใจเรามันจะเกลี้ยง เกลี้ยง เหมือนถูกกลั่นในบริสุทธิ์ และมีความพึงพอใจ สูงเพิ่มขึ้น มีปริมาณในความพึงพอใจเพิ่มขึ้น เมื่อเราหยุดได้แล้ว มันจะมีความสุข มีปิติมีสุข สบายกายสบายใจ อยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆ นั่นแหละเราทำถูกวิธีแล้วแหละ แต่ถ้านั่งแล้วเรายังตึง ตรงกระบอกตา หน้าผาก นิ้วกระดกไหลยกท้องเกร็ง แสดงว่าเราตั้งใจมากเกินไป อย่าไปฝืนทำต่อต้องค่อยๆผ่อนลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ปรับไปใหม่ ได้ฝึกกันไปอย่างนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวเราก็ จะมีผลการปฏิบัติที่ดีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ การหลับตาแต่ละครั้งเนี่ย แม้ว่าเรายังไม่ได้ เข้าถึงแสงสว่าง ดวงธรรมหรือกายในกายภายใน ก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่ก้าวหน้า แม้ไม่มีอะไรใหม่ๆมาให้เราดูเนี่ยแค่เราหยุดนิ่งเฉยๆใจของเราก็จะถูกกลั่นให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งพอมันถึงจุด ที่ถูกส่วน มันก็จะพลึบขึ้นมาเองแหละมันจะสว่าง แล้วเราก็จะมีความรู้สึกพึงพอใจกับความบริสุทธิ์นั้น ใจที่บริสุทธิ์นี่มันมีความสุข มากกว่าใจที่ไม่บริสุทธิ์ ที่ถูก เคลือบด้วยเบญจกามทุน ความยินดียินร้ายในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์ มันจะมีความแตกต่างกันเลยเนี่ย เราจะพึงพอใจกับการหยุดการนิ่ง ยิ่ง แสงสว่างเกิดขึ้น เป็นแสงสว่างภายใน ก็จะยิ่งเพิ่มปริมาณแห่งความพึงพอใจ มากเข้าไปเรื่อยๆมันช่วยให้เราติดตาม อยากศึกษา อยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีก ใจยิ่งนิ่ง นุ่มเบาสบาย แสงสว่างนั้นก็จะค่อยๆขยายครอบคลุมไป เราก็จะเห็นจุดกึ่งกลาง แหล่งกำเนิดของแสงสว่างเป็นจุดเล็กๆใสๆเหมือนดวงดาวในอากาศบ้าง เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญบ้าง เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันบ้าง ตัวตะกฟองไข่แดงของไก่บ้างนะมันจะเกิดขึ้นมา นั่นแหละคือรัตนะภายใน เป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงทีเดียว เป็นธรรมดวงแรก รัตนะดวงแรก ที่เทียบกับรัตนะเพราะมันใสเหมือนแก้ว เหมือนเพชร ใสๆ ที่มีทั้งมูลค่าและคุณค่า มันจะใส แล้วหลังจากนั้นเราไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยให้ทำอย่างเดิมนั่นแหละ หยุดนิ่งเฉย ไปเรื่อยๆ นั่งหน้ายิ้มยิ้มหลับตาพริ้มๆกันไปอย่างนั้น ให้ใจสบาย มันยากอยู่ที่หยุดแรก หยุดแรกๆเลยจะยากสักนิดหนึ่ง เพราะเราไม่คุ้นเคยกับการหยุดใจไว้ภายใน และคุ้นกับการหยุดใจไว้ภายนอก ไปที่คนที่สัตว์ที่สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่องอะไรต่างๆเหล่านั้น หยุดใจภายนอก มันให้แค่ความเพลินๆกันไหม เพลินๆหมดเวลาไปวันๆแต่ถามว่ามีความสุขไหมมันก็ไม่ได้มีความสุขแต่มันก็เพลินๆมันไม่ทุกข์มันเพลินๆไม่สุขไม่ทุกข์ เพลินๆกันไปอย่างนั้น แต่เรา คิดว่ามันเป็นความสุข เพราะเราไม่รู้จักว่าความสุขนั้นมันเป็นอย่างไร จะรู้จักคำว่าความสุขหรือสิ่งที่ความสุขมีนั้น มันต้องหยุดนิ่งใจหยุดนิ่ง คำคำนี้จึงจะปรากฏเกิดขึ้น หรือเข้าถึงคำความหมายที่แท้จริง ของคำว่าความสุข เข้าถึงจิตวิญญาณของความเป็นสุขเนื้อหนังของความสุข เมื่อใจหยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปท้อกัน ในกรณีที่ เรายังทำไม่ได้ยังไม่เป็น ไม่ได้แปลว่าเราจะทำไม่ได้ตลอดชาติ แต่ฝึกไปบ่อยๆเนี่ย นั่งไปทุกวัน ในอิริยาบถอื่นยืนเดินนอนก็ ทำความคุ้นเคย กับการ วางใจเบาๆนึกเบาๆ แตะใจเบาๆ ในกลางท้อง โดยไม่กดลูกในตาเนี่ยเราฝึกทำความคุ้นเคย ต้องอาศัยการฝึกนะลูกนะต้องฝึก อยู่ๆจะให้มันเป็นมาตั้งแต่เกิดมันคงเป็นไปได้ยาก เราก็ยังไม่เห็นมีใครเป็นกัน ต้องอาศัยการฝึกกันทั้งนั้น ลูกทุกคนอยู่ในวิสัยที่ฝึกได้ ที่จะเข้าถึงได้ ไม่ยากนักอะค่อยๆทำไป เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่มีอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นให้เราดูในกลางกาย ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ก้าวหน้า แต่ว่ามันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ฝึกไป แล้วก็นั่งนานๆขึ้นนิ่งนานๆเข้า อย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละมันถึงจะได้ มันต้องฝึก นิ่ง เบาสบาย ทีนี้พอถึงจุดที่ใจจะตกศูนย์ มันกลวงข้างในแล้วนะเป็นโพรง มันท่อ มันหลุมลึกๆเหวลึกๆหรือที่โล่งลึกๆบางที โล่งลึกๆมีความมืดแรงดังเหล่านั้น จนกระทั่งเราหวั่นไหว เพราะเราไม่เคย มีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อน มักจะกลัวกัน สะดุ้งหวาดเสียว ว่ามันจะมีอะไรลึกๆในนั้น จะตายหรือชีวิตเราจะสิ้นสุดในวันนี้ หรือจะหลุดไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีอะไรต่างๆก็จะเกิดความสะดุ้งหวาดเสียวก็มีบ้างบางคน แต่ว่าสิ่งที่เราควรทำก็คือ อย่าสูญเสียความสงบ ของใจ ให้ใจหยุดนิ่งเฉยๆอย่างนั้นเรื่อยไป เป็นกลางๆอย่าให้ใจสูญเสียความเป็นกลางๆไม่ยินดียินร้ายในอารมณ์ต่างๆหรือประสบการณ์ใดๆนิ่งต่อไป แล้วมันก็จะผ่านไป แต่ถ้าหากมันวืดลงไปแล้วเราสะดุ้งหวาดเสียว เราก็อนุญาตให้มันหวาดเสียวได้สัก ครั้งสองครั้ง บ่อยๆเข้ามันก็จะค่อยๆคุ้นไป เพราะมันไม่มีอันตรายอะไร จะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายท่านจึงย้ำว่า หยุดนี่ให้ใช้ได้ตลอดตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ แล้วก็หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ แม้แสงสว่างแสงแรก แสงแก้วแสงแรกครั้งแรก มันเกิดขึ้น ก็อย่าลิงเลิศใจตื่นเต้นจนเกินไป แต่ถ้าห้ามไม่ได้ก็ช่างมัน แต่มันหายไปก็เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ นี่ก็เป็นสิ่งที่ลูกทุกคนอย่าฟังผ่าน เราไปถึงตรงนั้นจริงๆแล้วเรามักจะลืมสิ่งที่ได้แนะนำเอาไว้ ลืมหลักวิชากันหมด ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ ธรรมดา ว่าใจบริสุทธิ์หยุดนิ่งในระดับหนึ่ง แสงสว่างภายในมันก็เกิดขึ้น แล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็อย่าเพิ่งไป แสวงหาคำตอบ ว่ามันมาจากไหนเป็นอย่างไรเนี่ยถูกหรือผิด แสงอะไร ใครฉายใครส่องใครเปิดไฟหรือลืมเปิดปิดไฟอะไรอย่างงี้ ให้นิ่งต่อไป เพราะกว่าจะเห็นแสงนี้ได้ก็ เราก็นั่งกันมาหืดขึ้นคอแล้ว มันไม่ใช่ช่วงที่เรากำลังจะแสวงหาคำตอบอะไร สิ่งที่จะต้องทำก็คือ หยุดนิ่งเฉยๆอย่างเดิม ทำต่อไป นิ่งไปเรื่อย ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะลูกนะ ฝึกใจให้หยุดนิ่งกันไป